วันนี้ไปดีมาดี Channel 1928 เราอยู่กันที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ จะพามายังศาลเจ้าพ่อปู่ทะเล เนื่องจากมีงานประจำปีในปีหน้านะคะ ในวันที่ 11 และ 12 มกราคมนี้นะคะ และมีพิธีบวงสรวงในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคมนะคะ คือเช้าตรู่สำหรับท่านใดที่สนใจแนะนำว่าต้องมาค่ะ ศาลเจ้าพ่อปู่ทะเลตั้งอยู่ที่หมู่ 4 หมู่บ้านประมงพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ศาลเจ้าพ่อปู่ทะเลตั้งอยู่ในบริเวณหมู่บ้านประมง ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลพันท้าย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีพื้นที่เป็นป่าช้าเดิม ชาวบ้านมาอาศัยอยู่และมีหลวงปู่ทะเลหรือบุญยฤทธิ์ได้ก่อตั้งมานานกว่า 40 ปี จากคำบอกเล่าของชาวบ้านว่ามาจากเกาะสีชัง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน ชาวบ้านนะคะได้ร่วมกันจัดงานบวงสรวงขึ้นนะคะ ในช่วงขึ้น 6 ค่ำเดือนยี่ของทุกๆปีค่ะ เพื่อให้ชาวบ้านได้เข้ามาสักการะบูชาขอพร และเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวบ้านค่ะสำหรับศาลเจ้าพ่อปู่ทะเลนะคะ ก็มีร่างทรงและมีการประทับทรงค่ะ ก็จะมีลูกศิษย์นะคะ เข้ามาพบมีเรื่องทุกข์ร้อนนะคะ ให้หลวงปู่นะคะ หรือเจ้าพ่อปู่ทะเลแห่งนี้ค่ะ ช่วยเหลือทุกๆด้านนะคะ หลักๆก็จะมีเรื่องของสุขภาพนะคะ การเจ็บป่วยแล้วก็เรื่องการค้าการขายนั่นเอง ท่านใดที่ต้องการเข้าพบนะคะ ที่ศาลแห่งนี้จะมีการประทับทรงในช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือต้องมีการนัดล่วงหน้านะคะ เพราะว่าร่างทรงนะคะ ท่านก็มีภารกิจที่จะต้องทำนั่นคือดูแลครอบครัวทำมาหากินนั่นเองสำหรับท่านใดที่ต้องการมานะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ทะเลแห่งนี้ประทับทรงในช่วงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น หลังจากเที่ยงไปแล้วนะคะ ไม่มีการรับทรงหรือประ ที่ต้องการมา เราแนะนำเลยค่ะว่าอยากให้มาสักครั้งนั่นก็คือ งานประเพณีประจำปีในวันที่ 11 มกราคมนะคะ ตรงกับวันพฤหัส และจะมีพิธีบวงสรวงในเวลาเช้าตรู่ค่ะ ประมาณตี 5:30ถึง6โมงเช้านะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าชมพิธีการนะคะที่หาชมได้ยากก็แนะนำว่าให้มาในวันดังกล่าวนั่นเอง ไปดีมาดี Channel 1928 ก็ขอแนะนำศาลเจ้าพ่อปู่ทะเลเป็นอีกหนึ่งที่ที่ไปดีมาดี Channel 1928 เราแนะนำว่าพลังงานของเจ้าพ่อปู่ทะเลดีมากๆค่ะ เรียนเชิญร่วมงานประจำปีศาลพ่อปู่ทะเลประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันที่ 11 และ
ของคนที่มาทำบาปวิบากกรรมถึง 21 ศพด้วยกันที่นี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความดังอยู่แล้ววันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเห็นวัดจากซ้าย
12 มกราคม และจะมีพิธีบวงสรวงนะคะเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม
เหนือวัดจากชายวัดเจ้าชายในศรีสะเกษน้องบ้านจะเป็น
ปี 67 ค่ะ และในวันที่ 12 ก็จะมีงานสมโภชมหรสพนะคะต่างๆ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาชมได้ค่ะ